สมแม้ว่าฉันไม่ดีพร้อมแต่ว่าใจก็ยอมที่จะทุ่มเทเพื่อเธอ เพียงเธอเปิดใจยอมรับกัน
ชิโร่
ให้ฉันได้รักเธอ
ว่ายังไง รัศมิชโลธร ถ้าทนไม่ได้ ก็ร้องขอชีวิตข้าสิ
ไอ้อสุเรศ ถอนพิษให้ชิโร่เดี๋ยวนี้นะเว้ย
เลิกดื้อสักทีเถอะรัศมิชโลธร เจ้าไม่ควรใช้เวลาที่เหลืออยู่น้อยนิดมาพิสูจน์หัวใจมนุษย์ ความรักของเจ้ากับมันไม่มีทางเป็นไปได้ ยังไงมนุษย์ก็ไม่คู่ควรกับนางฟ้า
ไม่จริง ถึงมนุษย์จะมีกิเลสหยาบ ก็ไม่หยาบเท่าพวกแกหรอกไอ้พวกอสูร ชิโร่ จะไม่ต้องห่วงนะ เรามีพรปกป้องจากอสูรที่เจ้าเคยให้ไว้ไงเราจะปกป้องเจ้าเองชิโร่
อย่านะองค์สอง หาทางช่วยผู้กองสการ ให้เขาออกไปจากป่าหิมพานต์ ปล่อยให้เราตายอยู่ที่นี่
ไม่ได้นะชิโร่ยังไงเราต้องกลับสวรรค์พร้อมกัน
บุญของเรา คงหมดแค่นี้ เจ้าต้องไปช่วยคนอื่น ช่วยทำให้มนุษย์ รักษาความดี พิสูจน์ให้อสุเรศเห็น ว่าทำไม เราถึงรัก และห่วงใยมนุษย์
ชิโร่
ไอ้นกแก้วปากมากเกะกะน่ารำคาญ ป่านนี้ไอ้มนุษย์นั่นตายในป่านาลีผลไปแล้ว ข้าจะถอนพิษให้นาง แล้วพานางกลับไปอยู่ที่พิภพอสูร
ชิโร่ ชิโร่ ชิโร่
เราเป็นคดแท้ๆดันโดนพวกมนุษย์หลอกซะได้ อีกหน่อยจะไม่ไว้ใจพวกมนุษย์แล้ว
อย่าเพิ่งหมดหวังกับพวกมนุษย์สิตัสวิน
นี่เจ้า เจ้าเจ้าหลุดจากมนตานารีผลแล้วเหรอ
ก็ได้เจ้าเตือนสติไง ไม่งั้นเราคงไม่รอดมาจากที่นั่น ขอบใจนะตัสวิน
ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งขอบใจข้าเลยรีบไปช่วยนางฟ้าแล้วก็จัดการกับพวกอสูรก่อนเถอะ
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะไม่ปล่อยอสุเล่ไปทำร้ายใครได้อีก ฉันจะใช้สัตธรรมมุขนาคเนี่ย ลากคอมันกลับไปรับโทษที่พิภพอสูร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาหน้าออกไปพ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วยเอาหน้าออกไปไม่เอาเอาหน้าออกไป
ตัสวินฉันขอโทษฉันลืมไปว่าหน้ากับคุดไม่ถูกกันเจอกันทีไรต้องตีกันเรื่อยเลย
เอ้ยเอาหน้าออกไปเอาหน้าออกไป
หน้าตัวนี้ฟังคำสั่งฉัน
เจ้าพูดอย่างนี้ค่อยลงออกไปที อืม งั้นตอนเนี้ยข้าจะพาเจ้าบินไปหานางฟ้าไปแล้ว
แล้ว ปีกเจ้าหายดีแล้วเหรอ
ก็ยังเจ็บอยู่บ้างอะแต่ก็ยังพอพาเจ้าบินไปหานางฟ้าได้ไปเถอะเร็ว
เฮ้ย ถึงพรของรัศมิชโลธรเนี่ย จะช่วยไม่ให้พวกข้าแหละฆ่าเจ้าได้แหละ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าแหละ จะกระทืบเจ้าให้พิการไม่ได้นะเว้ย อ่ะ อ่ะ อ่ะ
จะทำให้ข้ารำคาญมานาน วันนี้ ข้าจะหักแขนหักขาของเจ้า แล้วปล่อยให้เจ้าเป็นอาหารของสัตว์ในป่าหิมพานต์แห่งนี้
ปล่อยอุ้มศพเดี๋ยวนี้
ผู้กองสการ มันรอดจากนารีผลได้ไงวะ
ก็มนุษย์คนนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะสิมนุษย์คนนี้เป็นมนุษย์ที่อสูรหางแถวอย่างพวกแกเนี่ยต้องกลัว
เจ้าคุณเลย อย่ามาปากดีกับข้านะ ตัวเล็กจะจ้อยล่อยนะ ดูถูกพวกข้าได้ยังไง จะเด็ดจึงลอยไปเจ้ามากินซะ
เจ้าสูรขี้ขลาด รังแกแต่เด็กเจ้ามนุษย์จัดการมันเลยเร็ว
ลีลานะลีลา มามา
เป็นไงบ้างคุณสง
โหก็เจ็บอะดิ แต่ดีนะที่ผู้กองมาเร็วไม่งั้นนะโดนหักแขนหักขาไปแล้ว
มันคงหนีไปหาหัวหน้ามันแล้วล่ะงั้นเรารีบตามไปจัดการมันให้หมดเลย
เฮ้ย สวยแล้ว น้ำตายซะดีกว่า ต้องมาเป็นหนี้ชีวิตเจ้า อสุเรศ
ข้าปล่อยให้เจ้าตายไม่ได้รัศมิชโลธร ถึงข้าจะเป็นอสูรร้ายในสายตาของเจ้า แต่ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าต้องทรมานทั้งใจและกาย ข้าจะใช้ความรักของข้าที่มีต่อเจ้า เยียวยาให้เจ้าหายจากความเสียใจ เพราะมนุษย์อย่างมัน
ไม่มี ไม่มีใครแทนพี่ผู้กองสการได้ ชีวิตเรา มีไว้เพื่อเขาคนเดียว
ไว้เจ้าอยู่กับข้าไป แล้วเจ้าก็จะลืมมันไปเอง หลับให้สบายเถอะนางฟ้าของข้า เมื่อเจ้าตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าก็จะกลายเป็นเจ้าสาวของข้าไปชั่วกับชั่วกัน
นายท่าน นายท่านช่วยข้าด้วยนายท่านช่วยข้าด้วย นายท่านช่วยข้าด้วย นายท่านช่วยข้าด้วยข้ายังไม่อยากตาย
ลูกน้องของแก โดนพิษของนาคแล้ว คิวต่อไปคือแกไอ้อสุเรศ
ไอ้ผู้กองสการ มนุษย์อย่างแก ไม่มีวันเอาชนะอสูร
ได้เวลาที่เจ้าจะต้องถูกลงโทษและอสุเรศ
ไปค่ะ